สวัสดีครับ ผม SevenDoY ครับ วันนี้ อุ้มมาไล่ด้วยนะครับ นี่ เริ่มนิ่งแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มเชื่องนะครับ ไม่มีแรงครับ ก็เลยนิ่ง ครับ กินอาหารแบบเต็มเลยนะครับตรงนี้ ดูหน้าดูตา เถื่อนพอไหมครับ นี่ครับ สวยๆเลยหางสวยๆสวยๆนะครับ ตัวเมียยังจับไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเข้ามา เข้ามาไม่ถึงคืนนะครับ ก็อยู่ๆไม่รู้ตกใจอะไร บินเฉยเลย ยังจับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าจับได้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ ตัวนี้จะฝึกไปต่อนะครับ <laughs> ยากแน่นอนครับ แต่ว่าจะลองดูนะครับ นี่ครับ ยังไม่กล้ากินข้าวใกล้ๆเรานะครับ ต้องเอาไปมัดแล้วก็เอา เอาอาหารไปให้มันถึงจะยอมกินครับ มันจะไม่ยอมกินเวลาเราอยู่ใกล้ๆนะครับ ปกติแล้วผมเอาไปมัดไว้กับลูกไก่ ลูกผสมที่ผมขังไว้ในกรงนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่นอกกรง แล้วก็เอาอาหารไว้นอกกรง เวลาตัวข้างในกินอาหารข้างในกรง ไอ้ตัวนี้มันก็กินข้างนอกกรงนะครับเริ่มนั่งมือแล้วครับ ดูงอนครับ ขนนี้ตั้งขึ้น <laughs> ตั้งตลอดเวลาครับ โอเค ปกติลูกผสมหรือว่าไอ้พวกนี้ ไอ้ตัวนี้นะ เลี้ยงมาได้ประมาณสองวันกว่าๆแล้ว นิสัยแล้วก็เวลามันอยู่เฉยๆนะครับ มีโอกาสเป็นป่าร้อยครับตัวนี้ มีโอกาสเป็นป่าร้อยนะครับ แต่ต้องรอดูอีกนิดหนึ่งนะครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ